มิ้นท์ชาลิดาเปิดใจแจงดราม่าแอฟทักษอรร่วมทานข้าวกับครอบครัวเตชะณรงค์หลังจากที่สงกรานต์ ประกาศเลิกกับแมทภีรนีย์แม้จะเลิกรากันไปแล้วเหลือเพียงสถานะพี่น้องเท่านั้นสำหรับคู่ของแมทภีรนีย์และสงกรานต์เตชะณรงค์ที่ฝ่ายหญิงได้ออกมาประกาศว่าเลิกรากันไปตั้งแต่เดือนธันวาคมเมื่อปีที่ผ่านมา ซึ่งไม่นานมานี้ก็มีภาพที่สาวแอฟทักษอรพาน้องปีใหม่ร่วมทานข้าวกับครอบครัวเตชะณรงค์ ถือเป็นโมเมนต์ที่แสนอบอุ่นแต่ก็ไม่วายจอดดราม่ามีคนเข้าเมนต่อว่าแอฟทักษอรว่าเลือดเย็น ล่าสุดด้านมิ้นท์ชาลิดาที่ได้ร่วมเฟรมในวันนั้นเช่นกันก็ได้ออกมาแจงดราม่า พร้อมเผยถึงสถานะของเพื่อนนสนิทแมทภีรนีย์ว่าเป็นอย่างไร หลังจากที่จบความสัมพันธ์กับสงกรานต์มิ้นท์แจงดราม่าแอฟร่วมเฟรมบ้านเตชะณรงค์ซึ่งมิ้นท์ได้เผยว่าวันนั้นญาติของภูผากลับมาจากอเมริกาพอดีจึงถือโอกาสไปทานข้าวร่วมกันซึ่ง แอฟก็ได้ไปด้วยเพราะถือเป็นญาติที่แอฟรู้จักและคุ้นเคยส่วนคอมเมนต์ดราม่าใต้โพสต์ของปู่ ไพวงศ์ว่ารีบเปิดตัวเกินไปเขาเพิ่งประกาศเลิกอย่างนี้เรยกถีบหัวส่งเลือดเย็นมากนะแอฟ มิ้นตอบว่าจริงๆได้นัดกันมาสักพักแล้ว เพราะทางญาติของภูผาอยากเจอน้องปีใหม่ส่วนตัวตนเองไม่ได้กับแอฟเรื่องดราม่านี้เลยเพราะปกติก็ไม่ได้ค่อยคุยกันอยู่แล้ว แต่จะอัปเดตชีวิตมากกว่าว่าเป็นอย่างไรบ้างน้องปีใหม่เข้าโรงเรียนเป็นอย่างไร ปกติทางแอปก็ไปทานข้าวกับครอบครัวเตชะณรงค์เป็นปกติอยู่แล้ว แต่เนื่องจากกระแสข่าวในตอนนี้ตนเองก็พอเข้าใจได้ มิ้นอัปเดตสภาพจิตใจของแมทหลังประกาศเลิกราสงกรานต์ส่วนทางด้านเพื่อนสาวแมทที่ประกาศว่าเลิกรากับสงกรานต์แล้วมิ้นเผยว่ายังไม่ได้คุยกัน เพราะไม่ได้เจอเลยแต่เห็นว่าจากสัมภาษณ์ล่าสุดก็เห็นว่ายังยิ้มแย้มแจ่มใส และไม่ได้คุยเรื่องความสัมพันธ์ของแมทกับสงกรานต์เช่นกัน เพราะเห็นว่าเป็นเรื่องส่วนตัวปกติก็ไม่ได้คุยเรื่องนี้กันอยู่แล้วถ้าแมทอยากคุยอยากบอกอะไรก็คงจะมาบอกเอง อีกทั้งยังบอกว่าระหว่างที่ทั้งคู่คบกันเธอก็ไม่ได้อัปเดตเรื่องราวความรักเลย ถ้าหากเขาสบายใจที่จะเล่าเธอก็พร้อมรับฟังแต่ที่ผ่านมาเขาก็ไม่ได้เล่าตั้งแต่แรก เพราะเป็นเรื่องส่วนตัวเธอเองก็ค่อนข้างที่จะให้เกียรติซึ่งกันและกัน และเคารพในเหตุผลต่างๆของทั้งสองฝ่าย